โรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสาม โดยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ขาดแคลนบุคลากรพยาบาลที่จะช่วยเหลือในการรักษาพยาบาลผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆของประเทศลาว ผู้อำนวยการบริการสาธารณสุขแห่งชาตินครเวียงจันทร์ได้ขอร้องมายังคณะกรรมาธิการประสานงานส่วนกลางอายุรศาสตร์เขตร้อนและสาธารณสุขศาสตร์แห่งคณะรัฐมนตรีสภาการศึกษาภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือซีมิโอ ซึ่งมีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์จำลองหรินสุตเป็นเลขาธิการและดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลในขณะนั้น ได้ตกลงรับที่จะผลิตผู้ช่วยพยาบาลให้ประเทศลาวเพราะเห็นว่าเป็นหลักสูตรที่ใช้เวลาในการศึกษาเพียง สิบสอง เดือนและเป็นการแก้ไขปัญหาได้รวดเร็วโดยทางซีมิโอได้ให้ความช่วยเหลือในด้านเครื่องมือและอุปกรณ์ในการเรียนการสอนส่วนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนช่วยเหลือด้านอาจารย์ผู้สอนสถานที่และหอพักอาศัย นักศึกษารุ่นแรกเป็นนักศึกษามาจากประเทศลาว แปด คน คณะเวชศาสตร์เขตร้อนได้รับนักเรียนไทยเพิ่มอีก สี่ คน โดยใช้หลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งรับนักเรียนที่สำเร็จมศสามและใช้เวลาศึกษา หนึ่ง ปี ต่อมาประเทศลาวงดส่งนักศึกษา เนื่องจากได้จัดการอบรมบุคลากรทางการแพทย์เอง คณะกรรมการดำเนินการหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล เห็นว่าโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ยังขาดแคลนพยาบาลและผู้ช่วยพยาบาล พร้อมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนก็มีอยู่แล้ว จึงเสนอให้คณะเวชศาสตร์เขตร้อน เปิดรับนักศึกษาไทยเข้าศึกษาในหลักสูตร เพื่อผลิตผู้ช่วยพยาบาลสำหรับโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์จำลองหรินสุตได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลของคณะเวชศาสตร์เขตร้อนเป็นลำดับเรื่อยมา และได้รับนักเรียนเพิ่มจำนวนมากขึ้นเท่าที่สถานที่การเรียนการสอนจะอำนวย ศาสตราจารย์เกียรติคุณแพทย์หญิงคุณหญิงตระหนักจิตหรินสุตเป็นประธานดำเนินงานโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ได้ขยายงานด้านให้ความช่วยเหลือกับส่วนราชการต่างๆ โดยช่วยผลิตผู้ช่วยพยาบาลตามโครงการช่วยเหลือชาวเขา โครงการในพระบรมราชินูปถัมภ์ โครงการช่วยเหลือโรงพยาบาลในชนบท และยังได้จัดหาทุนให้กับนักศึกษาเหล่านั้น โดยรับทุนของสมาคมสตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ รวมทั้งผลิตผู้ช่วยพยาบาลให้กับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น และโครงการส่งเสริมให้คนท้องถิ่นเข้ารับราชการของกระทรวงมหาดไทย สี่ จังหวัดภาคใต้ ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ดนัยบุญนาค เป็นประธานดำเนินงานโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาล ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หลังจากนั้นได้งดการผลิตผู้ช่วยพยาบาลเป็นเวลา สิบ ปี รวมผลิตนักศึกษาผู้ช่วยพยาบาลแล้วทั้งหมด สิบสี่ รุ่น ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด คณะเวชศาสตร์เขตร้อนได้เปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลอีกครั้ง โดยรับผู้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม หรือเทียบเท่า เข้าศึกษาในรุ่นที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึงรุ่นที่ สิบเจ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้ปรับปรุงหลักสูตรใหม่ รับผู้สำเร็จการศึกษาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เข้าศึกษาต่อ หนึ่ง ปี ในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้ปรับปรุงหลักสูตรทุก ห้า ปี ตามข้อบังคับสภาการพยาบาล ว่าด้วยการรับรองหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล โดยหลักสูตรได้รับการอนุมัติจากสภามหาวิทยาลัยมหิดล และได้รับการรับรองหลักสูตรจากสภาการพยาบาล สามารถดำเนินการจัดอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาลได้ จนถึงในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้ครบวาระการปรับปรุงหลักสูตรอีกครั้ง เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสังคม และเป็นประโยชน์ต่อความต้องการการดูแลในทุกมิติ ตามข้อบังคับสภาการพยาบาล และได้รับการรับรองแล้วเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันคณะเวชศาสตร์เขตร้อนได้เปิดดำเนินการมาแล้วเป็นเวลา หกสิบห้า ปี โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรพงษ์ภูมิรัตนประพิน ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะเวชศาสตร์เขตร้อน และมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชูเกียรติสิริวิชยกุล ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน และเป็นประธานหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ปัจจุบันโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐานตามหลักสูตร โดยเน้นทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ มีคณาจารย์ในโรงเรียนและจากภาควิชาต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกคณะ ได้ร่วมทำการสอน เช่น อาจารย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลราชวิถี สถาบันมะเร็งแห่งชาติ สถาบันบำราศนราดูร และคณะพยาบาลศาสตร์เกื้อการุณ มหาวิทยาลัยนวมินทราธิราช เป็นต้น และส่งเสริมให้นักศึกษาผู้ช่วยพยาบาล ได้รับประสบการณ์ตรง มีความรู้จากการปฏิบัติงานบนหอผู้ป่วย ทั้งภายในโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า และยังสนับสนุนส่งเสริมให้นักศึกษาได้เข้าศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังจัดให้มีกิจกรรมต่างๆร่วมกันของกลุ่มนักศึกษา อาจารย์ และเจ้าหน้าที่ภายในคณะ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ และสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม เช่นพิธีไหว้ครู มีการสวดทำนองสรพัญญะ กิจกรรมรับน้องใหม่ งานกีฬาสานสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาผู้ช่วยพยาบาล คณะเวชศาสตร์เขตร้อน และนักศึกษาผู้ช่วยทันตแพทย์ คณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล โดยมุ่งเน้นให้เป็นไปตามปรัชญาของโรงเรียนผู้ช่วยพยาบาล คณะเวชศาสตร์เขตร้อน คือสร้างบุคลากรให้มีความรู้ความสามารถ และเจตคติอันดีงามในการช่วยดูแลผู้ป่วย เคารพต่อเกียรติคุณค่าและศักดิ์ศรีของมนุษย์ สามารถปฏิบัติหน้าที่ช่วยงานการพยาบาลได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสมกับสถานการณ์ของประเทศ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม และผดุงไว้ซึ่งวัฒนธรรมของชาติไทย